สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเราขอนำทุกท่านมารับชมเกมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่าง
Will you please welcome Liverpool
เอเวอร์ตันเจ้าบ้านครับ
and
เปิด ถิ่นคูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของ
Everton?
ลิเวอร์พูลเลยครับนี่
Here is the Everton lineup.
เป็น เกมการแข่งขันนัดที่
Number 1,
30 ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดนะครับ
Jordan Pickford. Number 19, Djibril Sidibe.
คู่นี้ก็จะแข่งขันจริง วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับเวลา
Number 2, Mason Holgate.
1 นาฬิกาครับรับชมกันผ่านทางช่อง
Number 11,
True Premier Football HD1 นะครับผม
Theo Walcott. Number 10,
สำหรับผลงานของ
Gylfi Sigurdsson.
เจ้าบ้านเลยครับเอเวอร์ ตัน 29 นัดผ่านไปครับเก็บได้ 37 แต้มส่วนทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับ
And number 21, Andre Gomes.
29 นัดผ่านไปเก็บได้ 82 แต้มครับก็ ลุ้นที่จะมาเก็บชัยในเกมนี้ให้ได้เพื่อที่จะกระชับพื้นที่นะครับในการ ที่จะนำตัวเองไปสู่การ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ว่าผลงานเมื่อวานเนี่ยของแมนซิตี้เล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยชนะอาร์เซนอลไปได้3-0นะครับทำให้ แข่ง 29 นัดเท่ากันเนี่ยแต้มลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ห่างกันอยู่ที่ 22 แต้มนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าค่ำคืนนี้ผลการแข่งขันจะจบลงอย่างไรนะครับ 11 ตัวจริงของฝั่งเอเวอร์ตันครับประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับตอนหลังมีซิบิลชิริเบ้เยอรี่มีนาเมสันโฮเกตลูกาดินครับกลางมีกิลฟี่ซิกุซันอเดโกเมสทีโอวอลคัตอเล็กซิโวบี้และก็หน้าคู่เป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินกับริชาริสันแหละครับ ระบบ 4-4-2 นะครับของ เอเวอร์ตันส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอาริซง
Thank you, Goodison Park.
เบเกอร์ครับกองหลังมีเทรนต์อเล็ก ซานเดอร์โนโจโกเมสเวอร์จิลฟันไดแอนโดโรเบร์สันครับกลางมีฟาบินโยจอร์แดนเฮเดอร์สันจอร์จิริโอไวนาดุมครับและสามประสานเป็นโมซาร่าฟิบิโนและซาโดมาเน่
Enjoy the game.
4-3-3 ครับลิเวอร์พูลของเจเกนคล็อปครับเอาละครับเกม เริ่มครับที่ คูดิสันพาร์คครับเอเวอร์ตันเจ้าบ้านได้เขี่ยวเริ่มก่อนคู่นี้แข่งจริง ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ 21 มิถุนายนครับเวลาตามประเทศไทยก็ 1 นาฬิกาบ้านเราแล้วครับผม วอลคอต โอ้ถึงริชาร์ดิสันเราให้ที่คาร์เบิร์ตเลวินครับโอ้โหว่าเริ่มเกมมาเพียงแค่2 นาทีครับโอ้ได้ลุ้นเลยครับเอเวอร์ตันของอันเชลติ โอ้ดูหลุดมาทางขวาครับจังหวะที่ริชาร์ดิสัน โอ้ไหลมาให้เราได้ยิงแต่ว่ายืนตำแหน่งได้ดีเลยครับอลิสันเบเกอร์ แต่มุมของเอเวอร์ตันแหละครับ เปิดพุ่งเข้ามาโอ้เราได้โมงด้วยครับ <laughs> โอ้ยังดีที่คว้าไปได้ครับอลิสัน เป็นจังหวะทำเกมเร็วเลยครับของเจ้าบ้านนะครับ เอเวอร์ตันได้ลุยต่อคาร์เบิร์ตเลวินติดแล้วครับลิเวอร์พูลดักได้เฮเดอร์สัน ฟาบินโญ บางตำแหน่งของเอเวอร์ตันเนี่ยจะมีผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บด้วยแต่ว่าในแมตช์นี้ได้ลงสนามก็อย่าไป กังวลอะไรกันมากนะครับเดี๋ยววันจริงก็จะได้ชมว่า11ตัวจริงของฝั่งเอเวอร์ตันจะมีใครบ้างนะครับ ส่วนที่เราน่าจะยืนยันได้ก็จะเป็นรายของทีโอวอลคอตที่เจ้าตัวนี่น่าจะ พลาดไม่ได้ลงสนามช่วย ทีมในเกมวันนี้แหละครับเพราะว่าต้องเข้ารับการผ่าตัดที่ช่องท้องนะครับทำให้หมดสิทธิ์ที่จะช่วยเอเวอร์ตันดวลกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนสำหรับวอลคอตนะครับแต่ว่าใน FIFA 20 ก็ดูเขาทำผลงานช่วยทีมไปก่อนนะครับนะครับ อีโบบี้โอ้โหอเล็กซานเดอร์โนครับมาทำได้ดีครับเอาชนะอีโบบี้ไปได้ฟันได ฟาบิโยครับมาถึงฟิมิโนวาร์ดุม ต่อที่ฟิมิโนครับซ้ายมานี่ขอแล้วเปิดมาหนักได้ครับมานี่แล้วโอ้โหน่าจะเลื่อมๆไปเลยครับซาดิโอมาเน่ คือขอแล้วครับ ขยับ เร่งความเร็วไปแล้วแต่ว่าพอฟิมิโนให้นี่ก็กลายเป็นโดนเช็คไลน์เลยครับซาดิโอมาเน่ นะครับดูเกมกันต่อครับซิกุสัน ดูชาลิสันครับมาทางขวาแล้วโอ้โหเอาชนะมาได้ครับวอลคอตจี้เข้ามาเองแล้วเจ้าตัวเลือกสับแล้วก็ยิงเสาแรก โอ้โห วือหวามากเลยนะครับเอเวอร์ตัน ลุยใหม่เลยครับฝั่งของเทลวอลคอตครับโอ้โหเอาชนะโรโบสันมาได้ครับแล้วเหลี่ยมดีกว่าเจ้าตัวเลือกจี้เข้ามาแล้วก็ ยิงเล่นงานอาริสันที่เสาแรกแต่ลิเวอร์พูลก็ ถือว่า ยังไม่พลาดนะครับ จังหวะเตะมุมของเอเวอร์ตันแล้วครับเปิดไม่ดีครับแม่ติดฟิมิโน่ ย้อนตั้งที่โกเมสเล่นกันใกล้ๆเลยครับฟาบิโอ ดูเท้าต่อเท้าจังหวะนี้ครับแก้ไขครับพื้นที่แคบๆฟิมิโน่ เอดูสันครับซ้ายโรเบร์ตสัน ต้องไปเองแล้วครับเพื่อน ยังไม่ขึ้นไปช่วยเปิดบาให้กับบาเน่แล้วโอ้โหซาร่าจะเข้าชาร์จมา โอ้โดนสกัดไปก่อนแล้วครับ ไปงัดกันเมื่อสักครู่สุดท้ายก็เป็นลูกทุ่มของเอเวอร์ตันเลยครับ รู้สึกว่าจะชนกับซาร่าด้วยนะครับลูกาดินเมื่อสักครู่ เกมเดินมา17นาทีเสร็จๆเอาจังหวะนี้พลาดครับแล้วฟีมิโน่จะให้กับมาเน่โอ้โหไหลเบาไปหน่อยครับแม่ เบียขาสกัดไว้ได้เลยครับแม่โยริมีน่า ริชาร์ลิสัน คาร์เวอร์วินครับเล่นกับริชาร์ลิสันมาต่อ ทางซ้ายโอ้โหให้ <laughs> มันย้อนหลังไปครับแล้วเสียบอลเลยลิเวอร์พูลมาที่เฮเดอร์สันอลิซาเดโนก็มาถึงเฮเดอร์สันดูบอลมาที่ฟิมิโนฟาบินโญ ฟิมิโน ดึงจังหวะรอรับเติมที่เฮเดอร์สันขวามีนะครับต้องซาร่าขยับเลือกที่ฟิมิโนหาเหลี่ยมโอ้โหเจอกระแทกครับแม่หลุดไปเลยครับฟิมิโน โอ้โห ฟันไดที่มาซ้อนตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนครับลิเวอร์พูลสามารถได้ครองบ้าง ซาร่า โยนกลับมาแล้ววนไปใหม่ครับฟีมิโน่ให้ฟาบิโอเอาครับ speed บอลของลิเวอร์พูลเริ่มเร็วขึ้นมาทางขวาแล้วอเล็กซานเดอร์โนคืนซาร่าเปิดเข้ามาแล้วฟีมิโน่โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้ มารู้สึกว่าจังหวะนี้ ต้องโฟกัสไปที่ประตูของเอเวอร์ตันคือจอร์แดนพิกฟอร์ดเลยครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ โอ้เจ้าตัวยืน ขาตายอยู่นะครับแล้วดูลูกโหม่งของฟีมิโน่เนี่ยดูจะไม่อันตรายเลยนะครับคือตำแหน่งที่ยืนอยู่ก็อยู่ที่เสาแรกแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับโอ้โห เหมือนจังหวะคิดกับการตอบสนองของร่างกายมันไปไม่พร้อมกันหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วดูเจ้าตัวครับ ยังมึนงงในลูกนี้ของตัวเองอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแล้วดูฟีมิโน่ครับโอ้โห มงยากครับเปิดมาแบบนี้แต่ว่าเขาทำได้ครับนาทีที่26เลยครับนะครับลิเวอร์พูล บุกมานำเอเวอร์ตันนะครับ1-0ครับโอ้โหเป็นช็อตพลาด ยัง ดูจะน่าเหลือเชื่อสำหรับ
Goal for Liverpool.
ประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วครับเอาละครับ
Number 9, Roberto Firmino.
1-0 ครับเจ้าบ้านตอนนี้ต้องเป็นฝ่าย ตามลิเวอร์พูลแล้วครับ อีโวบี้ ริชาร์ลิสันเอาครับหนีมาได้มาเองด้วยครับแล้วไหลมา ไม่เสี่ยงที่จะยิงนะครับริชาร์ลิสัน โดนลิเวอร์พูลดักได้ครับซาร่า เอเดอร์สัน อาดิซาร่าครับอเล็กซานเดอร์โน เอเดอร์สันให้กับฟิมิโน บอลคอต กับกาเวิร์ดเลวิน ซีบิลซิริเบ้โอ้โหพยายามเติมช่วยครับมาสุดท้าย โดนโรเบอร์สันมาใส่แล้วก็ถูกตัวเขาออกไปเลยครับเป็นทุ่มของลิเวอร์พูลครับฟันไดคืน โรเบอร์สัน ฟันได วานาดุม เจอกันล่าสุดเนี่ยในรายการ FA คัพนะครับคู่นี้ที่แอนฟิลด์นะครับเกมนั้นลิเวอร์พูลก็ ชนะเอเวอร์ตันไปได้1-0นะครับเมื่อ ช่วง มกราคมที่ผ่านมานะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็หม่งสกัดออกมาได้ครับ วานาดุมลิเวอร์พูลลุยต่อเฮเดอร์สัน วานาดุมหาช่องจัด สไลด์ก็อยากได้ครับ คืนที่ฟาบิโอให้กับฟิโน่งัดขึ้นแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห ว่าดูทักษะนี้ของฟิมิโน่เลยครับ โอ้โห2-0ครับ ว่าร้ายจริงๆครับ โอ้ขยับมารับบอลแล้วดูครับแม่ เป็นหนึ่งในสุดยอดกองหน้าจอมเทคนิคอยู่แล้วนะครับแล้วดูลีลาของแกครับฟีมิโน่ครับ โอ้ จงใจเลยครับแต่งบอลเนี่ยงัดขึ้นมาให้มัน หลอกมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้ววันเล่ทันทีครับเดี๋ยวนี้มีหน้าก็ไม่คาดคิดเลยครับจะเจอช็อตแบบนี้ครับ โอ้ฟีมิโน่ครับ2-0ครับลิเวอร์พูลนาทีที่38แล้วก็เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้ด้วยนะครับ โอ้วันนี้ฟอร์ม โดดเด่นแล้วก็ร้อนแรงมากๆนะครับโรเบโตฟีมิโน่
Goal for Liverpool, number 9, Roberto Firmino.
ต้องดูว่าเอเวอร์ตันจะทำอย่างไรนะครับ เซกุสัน ครึ่งแรกเหลืออยู่5นาทีแล้ว ก็ไหลมาติดโกเมสโอ้โหแล้วตัวก็เลือกเคลียร์ที่จะ เอาเน้นปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับ ถ้าพูดถึง2ประตูของฟีร์มิโน่เมื่อสักครู่ก็ รวมก่อนหน้านี้ที่เขาทำไปแล้ว8ประตูนะครับตอนนี้ก็จะ ยิงประตูในฤดูกาลนี้ไปแล้วที่10ประตูแล้วครับสำหรับ1ใน3ประสานดูช็อตนี้โอ้โห ว่ามานี่ เดี๋ยวดูว่าโอ้ล้ำหน้ากดครับซาโดมานี่ ก็ถือว่าใน3ประสาน ในแนวหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยมีฟีร์มิโน่ถ้ารวมกับเกมนี้ก็จะทำไป10ประตูนะครับส่วน สูงสุดตอนนี้ของลิเวอร์พูลเป็นโมซาลาห์ครับอยู่ที่16ประตูแล้วก็ตามมาด้วย ซาดิโอมาเน่อยู่ที่
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
14 ประตูนะครับครับ ทดเวลาครึ่งแรก3 นาทีครับ
added time.
เฮเดอร์สันเล่นกับฟีร์มิโน่มาที่เฮเดอร์สันมา ขวาที่ซาร่าแต่งเข้าซ้ายแล้วมาที่เฮนเดอร์สันเลือกมาโอ้โห ว่าจะตวัดกลับเข้ามาครับเฮนเดอร์สัน โอ้โดนสกัดออกไปได้ครับ ถ้าเกมนี้ชนะได้ก็จะทำแต้มหนีห่างแมนซิตี้ไปเป็น 25 แต้มเหมือนเดิมครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ โอ้จบครึ่งแรกนะครับที่โคดิสันพาร์คครับเป็นเกมที่ ดูครับแม่โอกาสของฟีร์มิโน่ครับ โอ้โหใช้โอกาสไม่เปลืองครับ2ครั้งแล้วเป็น2ประตูเลยนะครับสำหรับโรเบโตฟีร์มิโน่ จบครึ่งแรกนะครับ เป็นเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน โดนลิเวอร์พูลบุกมานำอยู่2-0แล้วครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์นะครับในช็อตสำคัญของครึ่งเวลาแรก โอกาสนี้มาเกิดที่ฝั่งของ เอเวอร์ตันก่อนด้วยนะครับแม่ดูคาเวิร์ดเลวินครับโอ้เด็ดจริง ยัดที่เสาแรกแต่อาริซอนนี่ก็ยืนตำแหน่งได้ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจาก เทโอคอตครับตะลุยมาเองเลยครับ โยกหนีฟันไดมาแล้วก็เข้าขวาอะไรครับอัดเต็มแรงแต่ว่า ติดเซฟของอาริซอนอยู่ครับ จังหวะเข้าสกัดของเดลลี่มีนา แล้วดูประตู ของลิเวอร์พูลครับดูซาร่าเปิดมาแล้วฟิมิโน่นี่ก็เป็นช็อตที่แฟนๆที่คุณดิสันพักก็น่าจะงงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ เชอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับโอ้การสั่งการของตนเองนะครับความสัมพันธ์ในร่างกายกับ โอ้การตัดสินใจตรงนี้ก็แหมดูจะไม่สัมพันธ์กันนะครับของพิกฟอร์ดในช็อตเมื่อสักครู่แล้วก็นี่โดนฟิมิโน่เล่นงานอีกแล้วครับ1ประตูครับโอ้กลายเป็น บอลนี้2ประตูที่เสียไปนี่เกินที่ตัวเขาจะต้านทานฟิมิโน่แล้วครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วนี่คือครึ่งแรกครับ เอาละครับกลับมาชมกันต่อครับสัญญาณที่คูดิสันพาร์คกลับมาแล้วครับลิเวอร์พูล บุกมา คุมความได้เปรียบเหนือเอฟเวอร์ตันอยู่2ประตูครับคนนี้อย่าลืมรับชมของจริงกันด้วยนะครับเพื่อนๆวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้ครับเวลา ตี 1ครับตามเวลาประเทศไทยนะครับทางช่อง True Premier Football HD1 ครับ ฟาบิโญครับข้ามมาโอ้ดูเทรนจังหวะ ดูดบอลลงนะครับลุยต่อลิเวอร์พูลเฮนเดอร์สันให้ซาร่า เปิดเข้ามาแล้วครับแล้วก็ ขึ้นโหม่งมาได้ครับพามาเก็บที่วอลคอต ได้ย้อนเร็วได้ไหมโอ้ไปเสียบอลอาริโกเมสแล้วดูฟีมิโน่ให้มาที่เฮนเดอร์สันโอ้ มาดูฟีมิโน่ ก็คือ หัวจิตหัวใจจริงๆครับฟีมิโน่ครับเล่นเองก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวะนั้นนี่ เลือกชัวร์เลยครับให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ คือถ้ายิงเองก็เป็นแฮตทริกของเขาในเกมนี้แต่ว่าดูโอ้โห ความเป็นโรเบโตฟีมิโน่ครับตัดเกมได้จากฟาบิโญ่แล้วให้มา โอ้โหเลือกเนี่ยครับแม่สุดยอดของความเป็นฟีมิโน่นะครับต้องชื่นชมครับว่า คือเจ้าตัวก็เล่นได้จังหวะนั้นครับแต่เลือกยิงแต่ว่าเอาชัวร์เลยครับแล้วให้มาที่เฮเดอร์สันครับโอ้เป็น3-0แล้วเริ่มขึ้นหลังมานี่ งานหนักไปใหญ่เลยครับฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเลยครับเสียประตูเลยครับให้กับจอร์แดนเฮเดอร์สัน โอ้แบบนี้ลิเวอร์พูลก็จะ น่าจะเล่นได้ สบายมากยิ่งขึ้นแล้วครับในช่วง เวลาที่เหลืออยู่ครับ3ประตูนี้
Goal for Liverpool, number 14,
ตามลิเวอร์พูลนี่ถือว่าเหนื่อยเลยนะครับ
Jordan Henderson.
โอเค แต่ก็ยังต้องสู้ต่อไปครับ อีโวบี้ โอ้ลูกาดินยังพลิกหนีมาได้ครับให้กับอีโวบี้แต่งเข้าขวา เลือกมาแล้วโอ้โหชนะมาได้แล้วก็ยิงโอ้ติดเซฟของอลิสันแล้วครับโอ้ใช้ขาเซฟช่วยนะครับ โอ้โห ถ้าลูก เมื่อสักครู่เข้านี่ก็โอ้โหยังมีได้ลุ้นนะครับระยะห่างของประตูมันก็จะลดลงแต่ว่าทำไม่ได้ครับต้องระวัง เกมของลิเวอร์พูลจะใช้โอกาสในการตอบโต้กลับมาด้วยนะครับบาเน่ ไวนาดุม ฟาบิโยครับเอเดสัน ฟาบิโย ไวนาดุม ไหลต่อที่ฟาบินโยจะให้กลับมานี่ มองเล็งแล้วแต่ว่าให้ก็ โอ้โห จ่ายไปติดฝั่งเอเวอร์ตันแล้วครับแต่ว่าลิเวอร์พูลยังแย่งคืนกลับมาได้วาดุมมาที่เอเดอร์สันฟิล์มโนให้กับที่ซาร่าโอ้โห ว่าให้แบบนี้ดูการจ่ายของฟิร์มิโนครับเป็น โอ้ต้องเรียกว่า super man of the match ได้เลยนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายครับโอ้ทำ2ประตูแล้วก็ assist ให้เพื่อนอีก2ประตูแล้วครับตอนนี้ฟิร์มิโนครับ หัวจิตหัวใจครับมา ดูจังหวะเล่นกันครับต้องรู้ใจกันครับดูเฮสันให้แล้วดู ชอบให้แบบนี้แล้วด้วยครับแม่ การให้บอล โอ้แล้วดูซาร่าครับแม่จังหวะรับส่งกันนี่ยอดเยี่ยมจริงครับ อีกคนหนึ่งที่ประตูอาจจะมีลุ้นได้มาเพิ่มก็คือฝั่งของซาดิโอมาเน่ครับตอนนี้ฟิโน่กับซาร่า บวกประตูเพิ่มไปแล้วนะครับ ถ้าซาร่าทำได้ประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่17ของเขาแล้วครับในฤดูกาล ก่อนหน้านี้ก็ซัดไปแล้ว16ประตูแล้วครับส่วนดาวซัลโวสูงสุดตอนนี้เป็น
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
เชมี่วาร์ดี้นะครับของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับรองลงมาก็เป็นปีแอร์เอเบริกโอบาเมยังนะครับ เอาครับดูเกมกันต่อ ริชาร์ลิสันอันเดโกเมสอีโวบี้ ให้ต่อที่ริชาร์ลิสัน เปิดก็ติดโกเมสแล้วครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 14,
อากับ ลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนครับ ถอดจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปพักแล้วครับแล้วก็ส่งอ
Jordan Henderson, to be replaced by
ดัม ลาลาน่าลงมาครับ
number 20, Adam Lallana.
นาทีที่62ครับ ลาลาน่าลงมาแทนเฮนเดอร์สัน เอาละครับฝั่ง เอเวอร์ตันมีเปลี่ยนครับถอดอีวบีออกแล้วก็ส่งเบอร์นาร์ดลงมา ไวนาดุม หรือที่โรเบอร์สัน นะครับโรเบอร์สันบังไว้ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ตักมาให้กับไวนาดุม มายืนแทนมาเน่ก่อนครับไวนาดุมหลอกมาแล้วมีลื่นนะครับเอาละครับโอกาสของลิเวอร์พูล ไวนาดุม พาคืนที่มาเน่ถึงโรเบอร์สัน โรเบอร์สันยังช้าไปครับแต่ยังได้อยู่ฟาบิโย ไหลมาที่มาเน่เอาละครับเลือกแล้วโอ้โห ว่าได้ยิงครับฟิโน่แต่ว่าบดไปหน่อยครับ ดูก็พยายามสู้เต็มที่แล้วครับหาจังหวะตอบโต้กลับมาวอลคอต เปิดมาแล้ว ตามเล่นได้ครับริชาร์ดสันแต่ว่าทำออกไปแล้วครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch.
ถ้ามีสัญญาณจากข้างสนามแล้วครับเอเวอร์ตันเปลี่ยนครับอังเดโกเมสออก
Number 5, Georginio Wijnaldum.
แล้วก็ส่งทางด้านทอมเดวิสลงมา
Coming onto the pitch, number 15, Alex Oxlade-Chamberlain.
ลิเวอร์พูลส่งเอาเลตเชเบเลนครับมาแทนจอร์จินิโอไวนาดุมนะครับ ลาลาน่าแทนตำแหน่งของเฮเดอร์สันเลยครับเล่นกับฟีมิโน
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
โอ้มีเปลี่ยนอีกนะครับ
number 9,
ถอดฟีมิโน่ครับ
Roberto Firmino.
ก็ พลาดโอกาสที่จะลุ้นทำแฮ
To be replaced by
ตทริกในเกมนี้แล้วนะครับโรเบโตฟีมิโน่แต่ว่า
number 27, Divock Origi.
ต้องยกเครดิตให้กับเขาครับทั้ง4ประตูเลยนะครับเป็นดีวอล์กโอริกี้ครับลงมาแทน นาทีที่71เลยครับแทนฟีมิโน่ เยลิมีน่าครับวางมาทางขวาครับวอลคอต ซิริเบ้เล่นกับวอลคอตครับไปต่อต้องดึงจังหวะรอ ซิกูซัน ติดเชมเบอร์เลนนะครับโอ้โหเรียกฟาวได้นะครับแม่ ลงมานี่ก็เสียฟาวเลยนะครับจากนั้นเชมเบอร์เลน เกมนี้ถ้า อาริซงเบเกอร์เนี่ยไม่เสียประตูนะครับก็จะเป็นการเก็บ clean sheet ได้เป็นเกมที่13ครับของฤดูกาลนี้สำหรับ อาริซงเบเกอร์เลยครับ ตอนนี้ก็ตามอาริซงมานี้ก็เป็นนิกโป๊ปของเบอร์ลี่เลยครับแล้วก็ เอเดสันของแมนซิตี้เลยครับดูจังหวะฟรีคิกนี้ของเอเวอร์ตันเลยครับซิกูซันยิงเองเลยครับแล้วครับ <laughs> ต้องออกแรงปัดออกไปเลยครับอลิสัน โอ้ยิงได้หนักเลยครับซิกูซัน อัดเข้าไปเต็มแรงครับแล้วบอลมันก็พุ่งมาด้วยครับ จะรับให้อยู่เลยนี้ก็ลำบากต้องปัดออกไปก่อนเลยครับอลิสัน แต่มุมของเอเวอร์ตันแหละครับนาทีที่75ครับเหลือเวลาให้เจ้าบ้านก็ไม่มากแล้วครับต้อง เร่งตีไข่แตกให้ได้เร็วที่สุดแล้วครับจะดูยากลำบากในการที่จะลุ้นตามตีเสมอแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ โฮเกต เล่นกับดีนเปิดติดเลยครับแล้วซาร่า ก็เป็นบอลย้อนของลิเวอร์พูลบ้าง มาเน่ วนย้อนมาครับมาเน่ ยังจะฝืนไปเองก็จ่ายได้กับเชเบอร์เล่เลยครับโอลิเก้ไหลต่อกับบอลเลยถึงลาลาน่า ไหลไปทางซ้ายโรเบอร์สันนะเติมครับช่วงท้าย ไม่เปิดจังหวะแรกนะครับโรเบอร์สันดวลกับซิกุสันแล้วโอ้โห ก็ยังได้ทุ่มนะครับลิเวอร์พูล10 นาทีสุดท้ายครับสำหรับเอเวอร์ตันเกมแมตช์นี้ เชเวเลนที่เข้ามาให้เราดูโอริกี้เอาตัวบังเลยครับโอริกี้เอาตัวรอดมาได้ท้ายที่มานี่โอ้โห ว่าล้ำหน้าอีกแล้วครับซาโนมานี่ ดูมุมนี้ มันก็ <laughs> ว่าถ้าดูจากมุมนี้ก็ดูยากนะครับ จากการตีเส้นของ VAR แล้วครับ แต่ก็แบบนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่เครียดเลยครับด้วยสกอร์ที่นำห่างถึง4ประตู ครับจะมีประตูปลอบใจไหมสำหรับเจ้าบ้านกับตามมาตวัดมาแล้วดูบอลมันมาเสาไกลเลือกกลับเข้ามาแล้วได้ยิงโอ้โห เอาเลยครับก็ไล่มาเป็น1-4เลยครับจากเกฟฟี่ซิโกซันครับ โอ้ฝั่งเอเวอร์ตันมาได้ประตูปลอบใจนะครับ ในช่วงท้ายๆ ก็ถือว่ามาแล้วนะครับประตูตีไข่แตกแต่ว่ามันก็ มาในช่วงเวลาที่มาช้าไปแล้วแหละครับกับสกอร์ที่โดน ลิเวอร์พูลนำห่างมากขนาดนี้นะครับ แต่ก็ทำให้อลิสันเบเกอร์ไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้ในแมตช์นี้ครับ ครับนาทีที่ 84 ครับจากกิลฟี่ซิกุสัน ไล่มาเป็น 1-4 ครับเอเวอร์ตัน ดูจากสถานการณ์นี้ก็ลิเวอร์พูล ก็
Goal for Everton,
ไม่เร่งแล้วนะครับ
number 10,
กับ ช่วงเวลาที่เหลือครับนี่ก็จะครองแล้วแหละครับ
Gylfi Sigurdsson.
กินเวลาไปเรื่อยๆนะครับเหลืออยู่ 5 นาที ซาร่า จะมีลุ้นได้บวกเพิ่มไหมนะครับซาร่า คืนที่โกเมสอเล็กซานเดอร์โนฟาบิโอ คืนนั่นนะครับเริ่มครองแล้วครับลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์โนโยกนี้มาได้แล้วเจ้าตัวก็จะพาไปเล่นด้านข้างแล้วครับเนี่ยครับไปกับซาร่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเปิดเข้าไปลุ้นให้กับมาเน่ ติดชิบิลซิริเบ้ แล้วเอเวอร์ตันครับทอมเดวี่ เป็นจังหวะย้อน ช่วงท้ายๆทดเวลา
The fourth official has indicated there will be a minimum of 4 minutes of added time.
4 นาทีครับแล้วไอซอนออกมาเล่น ลาลาน่าลิเวอร์พูลเนี่ยครับเอาแล้วโอ้โหไป ต่อบอลในแดนตัวเองแล้วไปพลาดครับจังหวะนี้หมอคอด ที่เบอร์นาร์ดแล้วทะลุช่องก็โอ้เพื่อนเพื่อนไม่ขยับให้แล้วครับนี่ครับพอดูเวลาก็น่าจะ ผ่อนด้วยกันทั้งคู่แล้วแหละครับ1 นาทีครับโอริจี้อเล็กซานเดอร์โนโอริจี้มาที่ฟาบิโอครับได้ลุ้นไม้ช่วงท้ายให้โอริจี้ไปต่อแล้วก็จบเกมนี้เลยครับโอ้โหเป็น ลิเวอร์พูลครับบุกมาถล่มเอเวอร์ตันนะครับพาถิ่นกูดิสันพาร์คไป4-1แล้วครับผมได้2ประตูแรกจากโรเบโตฟิร์มิโนครับฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ เป็น ฝั่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ปิดท้ายด้วยโมซาร่าครับแล้วก็เอเวอร์ตันมาได้ประตูปลอบใจจากกิลฟี่ซูเปอร์สันในช่วง ท้ายเกมนะครับแล้วก็ นี่เลยครับคือการจะลองแมตช์การแข่งขันใน FIFA 20 ของ Channel เก่ง PC Gamer ฝึกภาคบรรยายฟุตบอลผ่าน FIFA 20 นะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel ของเราไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆที่ออกมาเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับส่วนมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้ที่เราฝึกภาคบรรยายก็ต้องกราบขออภัยนะครับแฟนๆทั้งเอเวอร์ตันและก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับถูกใจอย่าลืมนะครับกดติดตาม Channel ของเราไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินต่อไปครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าลากันไปด้วยไฮไลท์การทำประตูของทั้งสองทีมนี้เลยครับผมสวัสดีครับ